หนูดีมันด้วยจ้า
เฮ้ยพี่ดีน้องไนล์เนี่ยเกิดเหตุแล้ว วันนั้นน่ะที่พายุเข้าฝนตกรุนแรงหิมะตกเต็มบ้านเราเลยรู้ไหมเกิดเหตุอะไร ขุนเขาอะขุนเขาหายไป มามีอะไม่เห็นขุนเขาเลยเนี่ยเราจะต้องออกไปตามหาขุนเขากันแล้ว
จุย
ใช่จุยๆของหนูนั่นแหละหายไปเราจะต้องไปตามหาขุนเขากันไปไป
จุยจุย
เร็วเราออกเดินทางกันได้เลย เด็กๆช่วยกันหาเร็วเราเดินมาทางนี้ดู เอ๊ะอยู่แถวไหนนะ อยู่ไหนนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่านะ พี่ดีน้องไนล์นั่นน่ะมันมีเห็นน่ะ เหมือนใครก็ไม่รู้อะอยู่ตรงนั้นเอ๊ะเหมือนจะเป็นขุนเขาใช่ไหม เราไปดูกันไหมไปน้องไนล์ไปเดินไปเร็วๆพี่ดีเร็ว เดินไปนะ ขุนเขาขุนเขา
เขา
ขุนเขา
จุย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 
ขุนเขา เอ๊ะใช่ขุนเขาหรือเปล่านะ เฮ้ย นี่มัน หน้ากากหมูป่าปีศาจหมูป่าหรือเปล่า
ใช่
แย่แล้ววะดูสิปีศาจหมูป่าดูสิฟันดาบใส่เราใหญ่เลยอะ โอ้ แย่แล้วแย่แล้วเร็วๆเด็กๆรีบวิ่งหนีวิ่งหนีไปทางโน้นเร็ว
มามี
เอาวิ่งไปเร็วเร็วเร็วอ่ะเร็ววิ่งวิ่งเร็ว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  พี่ดีน้องไนล์เมื่อกี้อะเราโดนปีศาจหมูป่านะ ฟันดาบใส่ดูสิ
ใช่
พี่ดีน้องไนล์เอายังไงดีอะเฮ้ยนั่นไง ปีศาจหมูป่ามาแล้วอุ้ยนี่ไงปีศาจมาแล้วอุ้ย พลังปีศาจโอ้โหดูสิดูสิพลังร้ายกาจมากเลยปีศาจหมูป่า
เฮ้ยเฮ้ย แย่แล้ว
อุ้ยดูสิ อุ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดีอะ
แย่แล้ว เอ๊ะ
อ๋อเดี๋ยว เนี่ย นั่นเป็นขุนเขานะเราจะทำแบบนี้ไม่ได้ใช่มันมีจำได้ว่าขุนเขาใส่เสื้อสไปเดอร์แมน เฮ้ยเราจะทำแบบนี้ไม่ได้เราจะต้อง
เราจะทำไงดีมามี
อ๋อมันมีคิดออกแล้วเราจะต้องทำกระบวนท่าที่989 999ใช่ไหม เราจะต้องช่วยขุนเขาให้ออกจากร่างปีศาจให้ปีศาจออกจากร่างขุนเขาจัดการเลย
ตบมือ
ขุนเขาขุนเขาขุนเขา เฮ้ยเฮ้ยขุนเขาเฮ้ยขุนเขาหายแล้วพี่ดี
หายแล้ว
พี่ดีน้องหายแล้ว เฮ้ยน้องนายขุนเขาหายแล้วพี่ดีเฮ้ยนี่ไงหน้ากากหมูป่าตัวนี้ปีศาจหมูป่าอุ้ยโชคดีนะพี่ดีที่เราช่วยไว้ได้ทันใช่ไหมคะ
เขาหายแล้ว ใช่
อุ้ย
ยิบ
เย้
ไป
คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะหน้ากากหมูป่าไม่มีจริงนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามตรงช่อง Nudee TV ตรงนี้นะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย